สวัสดีครับ ใครๆเข้าครัวกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเมนู Omelet ที่ อาจจะดูเรียบง่ายนะฮะแต่ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับกับ Smoked Omelet with Coppa นะครับส่วนผสมตามนี้เลยคุณผู้ชม โอเคครับอย่างแรกแน่นอน Omelet เราต้องมีไข่ครับผมใช้ไข่ไก่เบอร์2 3ฟองนะฮะจริงๆอันนี้ก็ไม่ fix อะคุณผู้ชมแต่ว่า3ฟองเนี่ยคือขนาดมาตรฐานในการเสิร์ฟ1คนขนาดกำลังอิ่มนะครับ ผมมีเนยจืดนะครับผมมี Coppa มันก็เป็นแฮมชนิดหนึ่งนะครับเขามีกรรมวิธีในการฝรั่งเขาจะเรียกว่าเคียวครับก็ช่างมันเถอะคุณผู้ชมไม่ต้องสนใจก็เอาเป็นว่าเอา Coppa หรือว่าเอาซาลามี่อะไรที่คุณผู้ชมชอบนะครับเอามา slice หรือเอามายัดเอาไว้ในเจ้า Omelet ของเรานะครับผมจะเสิร์ฟคู่กับ watercress นะครับส่วนอันนี้ไม่ใช่กระหล่ำม่วงนะฮะอาจจะดูคล้ายๆแต่ว่าเขาเรียกว่า radicchio นะครับก็มันก็เป็นตระกูลคล้ายๆกระหล่ำม่วงอะแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าทำไมมันถึงแพงกว่านะครับโอเคผมมีครีมนะครับและที่เด็ดนะฮะคือเจ้าตัวนี้นะครับคือliquid smoke นะครับเขาจะให้กลิ่นคล้ายๆเป็นกลิ่นรมควันนะครับที่เราเรียกกันง่ายๆว่า smoke นะฮะมันหอมมากคุณผู้ชมมันจะยกระดับ Omelet จานนี้ให้ เลิศเลิศอะยอมรับว่าเลิศอะนะครับคุณผู้ชมโอเคเริ่มกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมตั้งกระทะเอาไว้แล้วนะครับทำไฟอ่อนๆไว้ให้เขาระอุขึ้นมาโดยที่ยังไม่ต้องลงน้ำมันยังไม่ต้องลงอะไรเลยนะครับระหว่างนั้นเรามา เตรียม ไข่ของเรา นะครับ ตีเลยตีแบบไข่เจียวเนี่ยแต่ว่าไม่ต้องให้มันฟูมากนะให้มันแค่เข้ากันเฉยๆนะครับมีไข่มีครีม ให้มัน Omelet มันจะต้องมีความเป็นครีมนะฮะที่เขาเรียกว่า creamy นิดนึงนะครับปรุงรสด้วยเกลือครับ ฟึบเข้าให้นี่แน่ เกลือครับพริกไทยครับ ตีเข้าไปตีเข้าไปมีเกลือมีพริกไทยนะครับ และที่สำคัญ liquid smoke ผมลงเลย เจ้านี้หอมมากคุณผู้ชมนะฮะอย่าตกใจนะครับผมไม่ได้ใส่ซีอิ๊ว <laughs> มันคือ liquid smoke คุณผู้ชม กลิ่นแบบ หอมนะฮะแล้วมันก็จะทำให้สีไข่เราเข้มขึ้นมานิดนึงด้วยว่าแล้วเราก็เตรียมลง กระทะเลยให้เนย นี่มันร้อนจัดดึงออกมาก่อน ร่อนให้ทั่วครับ ร่อนไปข้างๆด้วยคุณผู้ชมข้างๆด้วยดู อึบอึบอึบ ละลายปุ๊บ ก็ลงไปเลย ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก อ่อนๆค่อยไปปานกลาง นะครับค่อนปานกลางแล้วก็แต่เทคนิคของผมนะครับก็จะในหลายๆเทปที่เป็น Omelet ผมก็จะบอกว่าเทคนิคส่วนตัวก็คือการขูดด้านข้างลงมานะครับอย่าให้เขาแข็ง ไม่งั้นเดี๋ยวรสสัมผัสเปลี่ยน แต่ตอนนี้หอมมากคุณผู้ชม นะ คนในสตู confirm หอมมาก จริงๆซื้อเก็บไว้คุ้มเหมือนกันนะครับไอตัว Liquid Smoke เนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะขายเป็นขวดแล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆแบบ คล้ายๆพวกวานิลาน้ำแต่อันนี้ก็จะเป็นกลิ่น smoke กลิ่นแบบรมควันมันจะหอมมากแล้วเวลาใช้จริงๆถามว่าราคามันก็จะตกประมาณเกือบ200แพงใช่แพงแต่ว่าถ้าเทียบกับปริมาณการใช้ผมว่าคุ้มนะใช้ได้เป็นปีอ่ะ ก็ work เพราะมันใช้แบบทีละเหยาะ2เหยาะเองคุณผู้ชม อ่ะโอเคชวนคุยไปเรื่อยนะฮะตอนนี้สังเกตว่าไข่ผมเริ่มเซ็ตละนะครับ <laughs> นี่ อะไรครับอ๋อยังไม่เป็นไรครับอันนี้เราสนทนากันนิดหน่อยคุณผู้ชม <laughs> นะฮะ อ่ะไข่เราเริ่มเซตแล้วคุณผู้ชมผมก็จะเริ่มเดี๋ยวจะเริ่มม้วนละแต่ก่อนที่จะม้วน ผมจะลงเจ้า Coppa ของผมลงไป ยัดไปเลยตรงกลางยัดมันลงไป ยัดมันลงไป เยอะเยอะ อ่ะทีนี้เราก็ ทำงี้ฟึบกดลงไป กระดกมันครับ อัด แล้วก็กระดกนี่ทำให้มันเหมือนแบบจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วก็กระดกขึ้นมาอย่างนี้นะครับเห็นไหม แล้วก็ค้างไว้นิดนึงเพื่อให้เขาเซ็ตตัวนะครับ ประมาณนี้ ค้างไว้ก่อน ผมใช้ไฟอ่อน ไม่ให้สีมัน คล้ำจนเกินไป นี่ประมาณนี้คุณผู้ชม ค้างไว้เลย นะครับแล้วเขาก็จะสมานแล้วเขาก็จะเนียน ใช้ได้ใช้ได้ ประมาณนี้คุณผู้ชมกระดกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ด้านไหนอยากได้สีเยอะหน่อยก็เอาด้านที่สีจืดลงไปข้างใต้แล้วก็ค้างไว้อย่างเงี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจัดจานกันดีกว่ามา โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเตรียมจัดจานแล้วเราจะเสิร์ฟเป็นคล้ายๆbreakfast โรงแรมเลยนะครับผมจะปูด้วย radicchio นะครับ ตอนนี้ในสตูมีคนยืนฮารอตลกรับประทานอยู่นะฮะ นอกจากจะแซวเราแล้วเขายัง <laughs> รอทานด้วย โอเคผมจะปูไปด้วย radicchio นะครับหรือว่าจริงๆคุณผู้ชมเดินไปตลาดนัดปากซอยกะหล่ำม่วงก็ได้นะครับไม่ผิดกติกาอ่ะทีนี้ผมจะเอา Omelet ของผมลงเลย นี่ อย่าแตกนะเว้ย โอเค นี่แน่ สวยเนอะ <laughs> อ่ะปูให้มันดูมีมิติคุณผู้ชมทีนี้ ผมก็ เอา coppa ที่มันเหลือเนี่ย ลงข้างบนนี่แหละ หาอะไรเขียวๆนะผมใช้ watercress เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมไม่มี watercress นะเจออะไรเขียวๆโรยต้นหอมด้วยแล้วก็แต่ต้นหอมไม่น่าจะเข้าคุณผู้ชมเอาที่มันเป็นผักสลัดใบเขียวดีกว่า นี่เทคนิค ทำให้มันเป็นพุ่มๆกดลง ปุลงไป แค่นี้เอง ง่ายมากเดี๋ยวผมจะเติมอะไรเขาดี พริกไทยหน่อยรอบๆให้มีกลิ่นหอมๆเพราะว่าเขามีกลิ่น smoke ดังนั้นมันจะเข้ากันได้ดีกับพริกไทยดำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Smoked Omelet with Coppa จะเป็นอาหารเช้าที่อิ่มใช้ได้เลยแล้วก็หอมอร่อยมากลองทำดูครับคุณผู้ชมง่ายมากเลยนะครับสำหรับอัตราส่วนต่างๆเข้าไปดูได้ใน foodtravel.tv ของเรา แล้วเจอกันครับจุ๊บๆ